สิบแปดวัน
สิบแปดวัน นับวันเลย
ครับ เมื่อก่อนคือห่างกันเดือนครึ่งอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่รู้สึกว่าตอนนานขนาดเนี้ยครับ
อืม
ตอนนี้คือแบบสิบวันก็รู้สึกว่าแบบห่างกันเป็นเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะกลัวลูกลืมหน้าไหมคะวิดีโอคอลอยู่
โอ้ตอนนี้ก็ เศร้าใจเหมือนกันนะครับเวลาวิดีโอคอลไปลูก เห็นหน้าเราปุ๊บเฮ้ แล้วก็วิ่งหนี
จริงเหรออ้วนทำไมอ่ะ
แล้วเป็นเฉพาะกับเราด้วย
ทำไมอ่ะ
คือลูกลืมหน้า
ผมว่าอาจจะงอนหรือเปล่าไม่รู้ว่าเพราะเพราะว่าห้าวันแรกเนี่ยที่ไม่ได้เจอกันอ่ะพอเจอหน้าผมเขาก็ดีใจคุย แล้วก็แบบว่าคิดถึงบ้านที่เมืองไทยไหมเขาก็บอก
หรอ
แต่พอหลังจากนั้นไปเนี่ยเจอหน้าผมแบบรำคาญอยากให้วางโทรศัพท์
จริงเหรอได้ได้ถามแฟนเราไหมว่าเขาลูกงอนหรือเปล่า
ใช่ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงเด็กวัยเนี้ยเป็นวัยที่แบบยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะแสดงความรู้สึกยังไงก็เลยแย่แล้วก็ แล้วก็วิ่งหนี แล้วก็วาง